โอเคก็กลับครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเจ้าแม่สาวถ้ำนะ ก่อนจะรับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ มา มาชมแม่สาวถ้ำกันในรอบค่ำคืนนี้ หกเก้าเจ็ดเพื่อน ขอที่ bet ห้านะ auto สิบก่อน อ่ะ มารุ้นมาดูกันจ้ะ ใครที่เข้ามาติดตามในช่องแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม นะครับนะ ก็จะมีคลิปใหม่ๆให้ชมกันทุกวันนะครับ แม่เอ้ยตัวเดียวเวนเอ้ย เขาเรียกว่าเกมปราบเซียนนะเพื่อนนะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวพักเกมวัวก่อน เพื่อนๆอาจจะอยากจะดูแนวอื่นบ้าง วันนี้ก็ขอมาสาวถ้ำนะ ใครไปเกมใหม่กันมาบ้างก็เออขอให้ปังๆนะเพื่อนนะ เกมใหม่นี่ไปทุกครั้งไม่ค่อยจะ work ไม่ค่อยจะเข้ากับเหมือนใครนะ เออ ไม่รู้ทำไม ไอเกมอะไรที่แบบว่า เล่นประจำหรือเก่าๆอ่ะ ส่วนมากจะเก๋านะ <laughs> โอ้โห ดูดิ ไม่ขึ้นเลยเพื่อน เดี๋ยวเราขอ นะคิวมา ขอ bet สิบดีกว่าเดี๋ยว bet สิบ ขอ bet สิบ auto สามสิบ bet สิบ auto สามสิบนะอ่ะมาดูกันมา มาหรือเปล่า โอ้สามตัวนะ scatter เอาสิบมา อืด มาแล้วหายมาแล้วห่าง ห่างแล้วหาย สาวถ้ำนี่เป็นเกมที่ เขาเรียกว่า แข็งนะ เจ็ดช่วงจ่ายมันก็จ่ายดีนะ ช่วงช่วงแข็งก็แข็งนะ ดูที่จังหวะนะบวกดวงด้วยนะ โอ้โหดูลูกเจ จะมาให้หรือเปล่าอ่ะรอบค่ำคืนนี้ นี่ไงมาแล้วนะ scatter เอาเรามาดูกันฮะว่าจะแจกเกลือหรือเปล่านะฮะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเป็นเกมสาวนาเกลือ <laughs> เกลือจริงไม่จริงเดี๋ยวมาดูกันฮะรอบแรกนะฮะในการลง scatter ปังหรือไม่ปังฮะอยู่ที่ bet สิบนะเพื่อนนะ มาดูว่าจะปังกันได้ประมาณเท่าไหร่ มาลุ้นมาดูมาติดตามเอาใจช่วยกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะส่วนเวลาไหนตอนนี้เราก็เวลาใกล้เคียงเลยเพื่อนๆตอนนี้เวลา สิบโมงนะเก้าโมง เขาเรียกว่ากี่ทุ่มอ่ะสามทุ่มห้าสิบหกเออจะจะสี่ทุ่มแล้วแหละ นะ เออมาดูกันนะ แต่ว่าจ่ายมาค่อนข้างที่จะเบาอยู่นะเพื่อนนะ อีกสอง auto อะ จ่ายเบาอะจ่ายเบา ได้มาแต่จ่ายเบาฮะโอ้โหน่าเสียดายมากแบบนี้จ่ายมาเบาเกินฮะ ร้อยห้าสิบสองครับเวนแท้ <laughs> เดี๋ยวเราลองซื้อสักไม้ดิ ใครมาเสาถ้ำก็บอกเลยว่า เสียวหลังตั้งไว้ก่อนนะ เป็นเกมที่ ค่อนข้างยากหน่อยนะคืนนี้นะ bet ห้าไปแล้ว bet สิบไปแล้ว เอ้ย อีกรอบไหม อีกรอบไหมโอ้ยขอช่องเดียวช่องเดียวเพื่อน มีให้ลุ้นอีกรอบหรือเปล่าครับ โอ้โห น่าเสียดายเพื่อน <sighs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรา โอ้โห ซื้อหนึ่งร้อยอ่ะลองซื้อหนึ่งร้อยดูมา เป็นไงบ้าง มาดูกันนะฮะ ซื้อไม้หนึ่งร้อย อยู่ที่เบ็ดสอง จะเข้าดีกว่าเข้าฟรีหรือเปล่า ขนาดเบ็ดสิบยังลง มาได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทเองนะ มาดูว่าเบ็ดสอง ซื้อแล้วเป็นไงบ้าง โอ้โห ดูดิ ถึงร้อยหรือเปล่าเนี่ย เข้ามาดูในช่องก็สามารถเช็คเวลาได้นะว่าเวลาไหนเนี่ยเกมมันมาดีไม่ดีแต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะลงรอบค่ำนะเพราะว่ารอบค่ำเนี่ยหลายๆเกมนะค่อนข้างที่จะจ่ายดีนะฮะ เช้าสาย ก็มีโอกาสบ้างแต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะแข็งอยู่นะ เดี๋ยววันพุธนี้เกมก็น่าจะอัปเดตนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เรามาดูกันอีกหนึ่งรอบนะ วันนี้ก็ถือว่าเรามาเล่นก่อนอัปเดต ขอห้าสิบ auto ไปเพื่อนยาวๆเลยฮะยาวๆเลยเพื่อน โทโบยาวๆเลยเพื่อนมาดูมาลุ้นกันฮะ ตัวหนึ่งมาหรือเปล่า อือหือมา มา ลงสองรอบแล้วนะนี่รอบที่สองนะฮะ ไปกดเริ่ม มาดูว่าจะจ่ายเป็นไงบ้าง รอบนี้ถ้าเกิดว่า เฮ้ยอาจจะมีลุ้นเว้ย มีลุ้นเว้ยเพื่อนมีลุ้นเว้ยเพื่อน นี่แน่ เปิดมาดีเก้าร้อยหกสิบโอ้โห ดูดี <laughs> ไม่เอ้ยดีกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย เห็นหลักพันมาบ้างนะ เอาอีกเจ็ดออโต้จะมีจ่ายหรือเปล่า เดี๋ยวจ่ายมารอบเดียวแล้วก็จบ มาให้เสียแล้วก็หาย หรือเปล่า โอ้โหไม่จ่ายเลยฮะ พอไม้หลังไม่จ่ายเลยเพื่อน เอ้ยใจร้าย ห้าสิบ โอ้โหจ่ายมาแค่นี้เองฮะ โถ่ นึกว่าจะหนักฮะ รอบเดียวฮะ สามสิบ สามสิบมา แม่งถนัดถนัดปั่นนะไม่ค่อยถนัดซื้อเพื่อนไม่ว่ากันนะ ปั่นเพื่อหาสกิชชื่อปั่นเพื่อแต่งนอกไม่ว่ากันนะ มาไม่มาอีกเรื่องนะเพื่อน ขอลุ้นดูก่อนเพื่อน ถนัดแบบไหนก็ลองแบบนั้นนะ <laughs> ปังไม่ปังก็ค่อยว่ากัน อืมขอลงสกิชชื่อ bet สามสิบบอกเลยว่ามีเฮแน่นอน ลงหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอ้โหสองตัวหมดแน่นอนนะดูแล้ว กำไรแล้วแหละแต่ว่า อยากจะลองไงเพื่อน ไม่มาจริงว่ะ ดูแล้วน่าจะต้องเสียฟรีนะเพื่อนนะ <laughs> มัน bet ห้าสิบ bet สี่สิบ bet สี่สิบสิบ auto ไป อยากลองอยากลองหมดก็ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าได้ลองเพื่อนเอ้ย เล่นหมดตูดเลย โอ้โหไม่ไหวฮะไม่ไหวจริงเพื่อนดูแล้วไม่ไหว กลับไป bet สิบเอา bet สิบไม่ลง bet หนักไม่มาไอ้เวรเอ้ย เอามาดูนะโอ้โห เสียดายไม่มา bet นะสิบสามสิบเอ้ย bet สี่สิบสามสิบนะ มา bet ถูกนะ ดูแล้วนะฮะคืนนี้ถ้าเกิดว่าไปก็คง ได้ไม่เยอะไปกว่านี้แล้วนะ ถ้าเก็บทุนไว้เล่นเกมอื่นดีกว่า ขอทุนคืนขอทุนคืนขอทุนคืนมาหรือเปล่า ขอทุนคืนมาหรือเปล่า โอ้โห เวยเนย โอ้สองพันหนึ่งร้อยหกสิบรู้เรื่องโอ้โห แม่งมาดอกแบบนี้ก็ หวานเจี๊ยบดีครับ เอาไม่เป็นไรฮะก็ถือว่ากำไรมาสองพันนะ เออประมาณสองพันนะ โอ้โห เวนเอ้ย เวนเอ้ยนำมาค้างอีกโอ้โหตกใจนึกว่าค้าง อึ๊บ เกือบสามพัน รู้เรื่อง <laughs> เอาเลิกครับผมเลิกครับลองเอาหมด auto spin ไหวไหมไม่หมด auto เลยเอามาไม่เป็นไรฮะ ไหนๆก็กำไรแล้วไม่เป็นไร bet สิบมาอีกโอ้โหอีกหนึ่งตัวครับเพื่อน อีกหนึ่งตัวครับเพื่อนรู้เรื่องมาอีกหนึ่งหนึ่งรอบไปอีกดูมาอีกหนึ่งรอบเพื่อน โอ้โหไปฮะ โอ้โห scatter auto ห้าสิบฮะรู้เรื่อง จ่ายหรือเปล่ารอบนี้มารุ้นนะ ถ้าจ่ายหนักเรากดหยุดเลยนะเดี๋ยวนะเราไม่ต่อแล้วนะ ถ้าสามพันนะขอได้สามพันเพื่อน ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าโอ้โหขาดไม่ถึงร้อยละ ไม่ถึงร้อยละ ขอขอแล้วกันขอแล้วกัน โอ้โหรอบนี้เกลือฮะ รอบนี้เกลือฮะ รอบนี้เกลือครับโอ้โหไม่จ่ายเลยเว้น โอ้โห ดูดิ เอาได้โยกสิบ มา นี่ครบสามพันเป็นที่เรียบโอ้แต่ไม่สองร้อยสิบหก แต่ไม่หนึ่งร้อยสิบเก้า แต่ไม่อีกสามร้อยห้าสิบสอง แต่ไม่อีกหนึ่งร้อยแปด นี่รู้เรื่องโอ้โห หวานเจี๊ยบ <laughs> นึกว่าจะหมดแล้วนะเพื่อนๆนะโอ้โหเอาหยุดนะพอเลิกเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นี่หนึ่งพันหกสวย หยุดเลยไม่ต้องต่อแล้วเพื่อน อ่ะเป็นไงบ้างโอ้โหบอกเลยว่า ลากกัน แทบจะตายนะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าไม่ง่ายนะสาวถ้ำในรอบค่ำคืนนี้นะ bet หนักไปสี่สิบ สามสิบบอกเลยว่ายากมากโอ้โหเรามาได้ที่ bet สิบนะค่อนข้างที่จะจ่ายดี scatter ค่อนข้างที่จะลงนะฮะก็ถือว่าไม่เลวเลยนะ bet สิบในรอบค่ำคืนนี้นะครับนะอ่าโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมไลค์ใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบายโอ้โห ปังจนได้